วิธีแอบอ่านแชทแบบไม่ให้คนส่งรู้นะครับว่าเราได้อ่านแล้ว สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้กดเข้าแชท Messenger ก่อน จากนั้นนะครับให้กดขีดสามขีด เสร็จแล้วนะครับกดฟันเฟืองการตั้งค่าได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับให้กดความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนหน้าจอนะครับและกดใบตอบรับการเปิดอ่าน จากนั้นนะครับให้เรามาปิดใบตอบรับการเปิดอ่านได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าเราปิดเสร็จแล้วนะครับ เวลาที่เราอ่านแชทอ่านข้อความที่เพื่อนส่งมานะครับ เขาจะไม่รู้ว่าเราได้อ่านแล้วอันนี้นะครับเหมือนตัวอย่าง อันนี้เป็นมือถือเพื่อนนะครับที่ส่งข้อความมาหาเรานะครับ ถ้าเพื่อนนะครับเข้าแชทเราที่เขาเพิ่งส่งข้อความมานะครับ และเรานะครับกดอ่านแชทของเพื่อนที่ส่งมาเนี่ยนะครับเบนกดอ่านแล้วนะครับ เมื่อเราอ่านแล้วนะครับ เพื่อนนะครับจะไม่รู้ว่าเราได้อ่านแชทแล้ว มันจะไม่ขึ้นสถานะว่าเราได้อ่านแล้วแบบนี้นะครับอาฉะนั้นนะครับ ถ้าเราอยากอ่านแชทแบบไม่ให้เพื่อนรู้นะครับว่าเราได้อ่านแล้วนะครับ ให้เราไปปิดใบตอบรับการเปิดอ่านได้เลยครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง benztech สอนใช้ Android นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ